สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีไปถึงท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับครูดาวนะคะในสัปดาห์ที่เรียนหน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การมีส่วนร่วมของครอบครัวนะคะ เด็กๆคะรู้ไหมเอ่ยว่าการมีส่วนร่วมของครอบครัวนั้นมีอะไรบ้าง รู้ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างเอ่ย ที่ทำกับครอบครัวทำกับคุณพ่อคุณแม่ทำกับคุณตาคุณยายหรือทำกับน้องกับพี่ที่บ้านมีอะไรบ้างคะ อ่ามีหลายอย่างเลยนะคะที่เราทำกิจกรรมกับครอบครัวได้นะคะ เช่น การรับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัวนะคะ การ ทำสวนทำผักสวนครัวปลูกต้นไม้ ถางหญ้าเก็บกวาดใบไม้กับครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะ มีอะไรอีกรู้ไหมคะ การนั่งดูโทรทัศน์ร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่นะคะ เด็กๆอยู่ที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่หนึ่งไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ มาดูทีวีด้วยกัน ดูสารคดีที่เป็นประโยชน์ด้วยกันนะคะ มีอะไรอีกไหม รู้ไหมเอ่ย มีอะไรอีกคะ รู้ไหมคะ อ่าทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ คุณแม่ขอให้หยิบจับอะไร ขอให้ช่วยเหลืออะไร ขอให้เก็บอะไรก็ช่วยคุณแม่ช่วยคุณพ่อทำงานบ้าน มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครอบครัวร่วมกันนะคะ กิจกรรมต่างๆที่ครูดาวพูดนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ กับตัวเด็กๆเอง เป็นประโยชน์กับทุกๆคนในครอบครัวเลยทำให้เด็กๆคุณพ่อคุณแม่น้องๆพี่ คุณตาคุณยายมีความรัก ความสามัคคีกันในครอบครัว มีความอบอุ่นกันในครอบครัวนะคะ สิ่งสำคัญครอบครัวต้องมีความอบอุ่น ต้องมีกิจกรรมร่วมกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ เด็กๆอยู่ที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่หนึ่งน้องอยู่ที่หนึ่งโทรศัพท์คนละเครื่องดีไหมคะ ไม่ดีเลย โทรศัพท์ถือคนละเครื่องต่างคนต่างเล่น ต่างคนต่างก้มหน้าไม่เอานะคะ โทรศัพท์มีไว้เพื่อประโยชน์ ศึกษาหาความรู้หรือเพื่อการพักผ่อนที่มีเวลาพอดิบพอดี อย่าเยอะเกินไปนะคะ เสียสายตาเสียสมองนะคะ ให้มันพอดิบพอดี คุณพ่อคุณแม่เวลาบอกเด็กๆให้วางโทรศัพท์ก็ต้องวางนะคะ ไม่ใช่เล่นกับโทรศัพท์อยู่ทั้งวันเลยไม่เอานะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็ นำไปปฏิบัติให้ดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ